สวัสดีครับผม Winter X วันนี้นะครับผมจะไปแข่ง e-sport ครั้งแรกครับ ก็แข่งกับ Logitech จี เก้า นะครับ ก็เป็น e-sport driving ครั้งแรกครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เพราะเป็น e-sport race ครั้งแรกของผมเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยแข่ง e-sport มาก่อนนะครับ แข่งแบบจริงจังอย่างเงี้ยนะ แต่อันนี้เป็น Fun Race นะครับ จัดโดย NGS E-Racing Team นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ของทีมไว้ให้นะครับ อันนี้ก็ตอนนี้ครับก็ Driver Briefing อยู่นะครับ เดี๋ยวผมไป Driver Brief ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ Official Practice นะครับของของทาง Race นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน pit นะครับ เมื่อกี้ก็ออกไป Practice แล้วครับ แล้วก็ทางแอดมินเข้าไปคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป Practice แล้วครับ เดี๋ยวผมจะ footage ตอนแข่งมาเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมี Qualify ตอนแข่งนะครับที่ผมจะมาบอกนะครับ เพราะว่า Practice เสร็จเขาจะมีประชุมนักแข่งกันนะครับ ตอนนี้ครับก็ใกล้จะจบ Official Practice แล้วครับ ผมก็ขับซ้อมไปซ้อมมาครับ ก็ทำ Flying Lap นะครับ ก็ได้อันดับ สาม นะครับ ในรอบ Practice นะครับ ก็เดี๋ยวจะรอดูรอบ Qualify ครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลา Qualify ครับ ผมก็เลยกะว่าจะจอดใน pit แล้วกันนะครับ แต่ว่าเห็นคนอื่นยังวิ่งๆกันอยู่ ผมก็ไม่ชัวร์ครับ แต่ว่าผมว่าอาจจะวิ่งไป Flying Lap สักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยเข้า pit นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ทางผู้จัดเนี่ยเขาก็บอกว่าเพิ่มเวลา Practice อีก สิบ นาทีแล้วผมก็จะไปทำการ Practice ต่อนะครับ ก็อาจจะมี footage นิดนึงมาให้นะครับ Practice รอบนี้ครับ แล้วก็ Qualify แล้วก็ Race นะครับ รอบนี้ผมจะพยายามทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง Qualify แล้วครับ เดี๋ยวผมขอตัวไป Qualify ก่อนนะครับ ต้องรีบแล้ว เหลือเวลาประมาณ แปด นาทีไป เมื่อกี้ไม่รู้ว่า qualify ภาพตัดไปตอนไหนนะ ทีนี้ก็ผม qualify ได้ที่ ห้า นะครับ น่าจะนะคิดว่านะ โอเค เดี๋ยวผมไปแข่งก่อนละ
อ่า
ตอนนี้ครับ qualify ได้จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปจะเริ่มเป็น
อืม
race อีก ห้าสิบ วิครับ
อ่า เราก็จะมาทวนอันดับ qualify ก่อนนะครับ อันดับหนึ่งคุณสมายเฟสครับ อันดับสองคุณ Exit นะครับ อันดับสามคุณอะไรเนี่ย โทบัส
โทบัสโอลากี้ครับ
โอลู โอลากี้ โอเค ชื่อยาวมากนะครับ อันดับสี่
โอลากี้
คุณณัฐกันนะครับ อันดับห้าคุณ Winter X ครับ อันดับหกคุณศิลา อันดับเจ็ดคุณเส่งนะครับ อันดับแปดคุณน็อกแน็ก อันดับเก้าคุณเมส
เสียงฮะ
เสงหรือเส่งไม่รู้ไม่มั่นใจ อันดับสิบคุณโลก้าครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สิบ อันดับแรกขออนุญาตไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับว่าไม่งั้นน่าจะลิ้นพันน่าดูเลย <laughs> โอเค เอ
ครับผมเดี๋ยวผม่พูดต่อให้ครับ
อ
เริ่มจากอันดับที่สิบเอ็ดครับ
ได้จัดไป
อันดับที่สิบเอ็ดครับ เป็นคุณกอไผ่ครับ กอไผ่ครับ เบอร์หนึ่งสองแปดครับ ต่อไปคุณเอกไซออน คนนี้ดังมากรู้จักมานาน ครับ ต่อไปครับคุณพลตกรครับ ต่อไปคุณป๊อปป้าครับ อยู่ที่อันดับที่สิบสี่ ต่อไปครับ อันดับที่สิบห้าคุณนนท์ ต่อไปครับ บา บาล็อกซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
โอเค ซึ่งวันนี้นะครับ
โอเคครับ
เราจะมีกฎของ Safety Car นะครับ อย่างที่เราแจ้งไปตอนต้นนะครับ ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจนทำให้รถไม่สามารถที่จะแข่งขันต่อไปได้นะครับ หรือขวางถนนขึ้นมาเนี่ย ทางทีมงานนะครับ จะประกาศ Safety Car ออกมานะครับ เพื่อให้ รถทุกท่านเนี่ยต้องลดความเร็วลงนะครับ แล้วก็ขับตามกฎของ Safety Car นั่นเองนะครับ มาแล้วนะฮะ
เราจะมาดูกันครับ
ถ่ายที่กล้องหน้าเลยแล้วกัน จะได้เห็นข้างหลังด้วยนะครับ
แท็บคลิป เก้าสิบเก้า แอดฟ็อก สี่สิบแปด
ออกตัวไปแล้ว สนามนี้ครับ ลองบีชกับรถ Ford Mustang จี ทีสี่
คุณสมายเฟสออกตัวดีครับสมายเฟสออกตัวดีครับ
ครับ ออกตัวดีเลยฮะ ฉีกเลยฮะ เอาข้างหลังเกิดอุบัติเหตุครับ โอ้ยเละเลยฮะ อันดับตั้งแต่อันดับสามเป็นต้นไปเละเลยฮะ
โอ้นาสามต้นไปโอ้
เละเลยฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแวบกลับไปดูนะครับ
มี car damage ครับ car damage เกิดขึ้นครับ
โอ้อย่างนี้มีโอกาสที่ safety car ออกแล้วครับ safety car ประกาศออกแล้วครับ
Safety car deploy ครับ safety car ตอนนี้ deploy ครับ
เดี๋ยวทางทีมงานอาจจะต้องเช็คกันก่อนนะครับ ว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดเยอะมากๆนะครับ <laughs> ซึ่งอาจจะทำให้ไม่
ครับ
เอ่อ มีการ restart race นะครับ ขอเช็คก่อนนะครับ ว่าเราจะมีการ restart race หรือเปล่า เพราะว่า โอ้ หนัก
เกิดอุบัติเหตุหนักอยู่เหมือนกันครับ
หลายหลายคันเลยนะครับ ตอนนี้ safety car ออกแล้วนะครับ
โอ้ safety car ออกแล้วครับตอนนี้
ระหว่างนี้นะครับก็อธิบายไปก่อนแล้วกันว่า safety car เนี่ยถ้าเกิดออกมานะครับรถทุกคันนะครับจะใช้ความเร็วสูงสุดได้ไม่เกินที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราอาจจะไม่ได้ตามแบบกฎของการแข่งขันใหญ่เป๊ะๆอะไรอย่างนี้นะครับเราเลยล็อกไว้ที่ว่า safety car เนี่ยพอออกมาแล้วขับได้ไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ห้ามแซงกันนะครับกดแปลนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ <laughs> ชิวๆครับ ตอนนี้เป็น yellow flag ครับ yellow flag ครับ
เท่าที่ ดูนะครับรอดมาได้สามคันคุณสมาย คนไม่กด safety car ค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ใช่ฮะ
พอ safety car นี่ยังขับกันอันตรายน่าดูรวมถึงตอนนี้เอาจริงๆนะครับก็ยังขับกันอันตรายน่าดูนะครับ
ใช่ ใช่ครับยังมีชนท้ายยังมี
ไม่เรียงแถว ใช่ครับมีชนท้ายมีปัดมีหมุนมีอะไรกันอย่างนี้ครับอย่างที่เห็นยังมีสะบัดมีอะไรกันอยู่นะครับ
ยังใช่ฮะไม่เป็นไรพิษนะครับ
อ่า safety car เข้า
ตอนนี้รอ green flag อย่างเดียวแล้วครับ
pit ไปเรียบร้อยแล้ว เราประกาศ green flag ก็จะได้แข่งขันครับ green flag นะครับ
green flag ครับ
ออกตัวได้แล้วครับนำยังคงที่คุณสมายครับแต่อันดับสองเนี่ยเนื่องจากเป็น safety car ครับก็คือเข้ามาชิดมากเลยครับกับคุณโทชิดมากผมขออนุญาตตัดกล้องมาเป็นมุมนี้ครับเพื่อจะได้ดูชัดๆการเข้าโค้งแรกครับเข้าสู่จุดเบรกคุณสมายยังนำอยู่ครับ
ครับสบายตอนนี้ ครับเข้าโค้งแรกครับ ทำไมเข้าได้ดีครับ
โอ้
เข้าเหลือเผื่อไว้ให้คนอื่นไหมครับโอเคครับ
ย ข้างหลังนี่แตะกันพอสมควรนะครับแต่ว่าเหมือนจะยังไปต่อได้นะครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับอันดับสามเนี่ย
อย่างนี้เรียกว่า top form
คุณณัฐกันครับตามอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด วิครับก็ถือว่าสองอันดับแรกเนี่ยฉีกออกมาจากกลุ่มได้แบบรวดเร็วมากนะครับนะครับแต่ว่าอันดับสามสี่และห้าเนี่ยครับยังเกาะเกาะกันอยู่ครับมีโอกาสที่จะแซงกันในการเบรกครั้งต่อมาถึงก็มาเลยครับคุณศิลาตามมาที่อันดับสี่ยังอยู่อันดับสี่ครับ
ใช่ครับ ฉีกได้ดีมาก ศิลาตามนะ เรามาลุ้นคุณศิลากันดีกว่าครับ
ใช่อันดับสี่กับอันดับห้าเอ้ามีการสลับ
กำลังตามนักการกันอยู่ครับ
หรือเปล่า
โดน
ออกโค้งมาเป็นยังไงครับ
จะโดน Winter X ไหม ไม่โดน
เหมือนจะโดนแล้วนะครับคุณศิลาตกไปอยู่อันดับห้าครับ
โดนแล้วครับ
คุณวินเทอร์กลับขึ้นมาอยู่อันดับสี่แทนนะครับ
ใช่ครับ คุณวินเทอร์ฉีกได้ดี แสดงว่าโค้งนี้คุณวินเทอร์ออกได้เร็วกว่า
ใช่แล้วก็แน่นอนว่าอาจจะมีเรื่องปัญหาของตัว damage รถที่เกิดขึ้นด้วยตั้งแต่
แต่ ใช่
รอบแรกๆนะครับเนี่ยอย่างเราจะเห็นว่าหลังตรงตูดรถคุณวินเทอร์นะครับกระจังหลังก็บู้ไปสมควร
อยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> นะครับเกิด damage ขึ้นไปพอสมควรครับ
<laughs> เออคันนี้เป็นรถที่มี damage เห็นด้วยโอเคครับ
ใช่ใช่แล้วก็
ได้ดีได้ดี
มาดูอันดับสองกับอันดับหนึ่งกันดีกว่าครับคุณสมายกับคุณ
อันดับสองอันดับที่หนึ่งนะ
โทบัสโซลักกี้คุณศิลาครับ อันดับสี่เป็นคุณ Winter X ครับ
อันดับสาม อันดับสามในในจอของพี่เป็นศิลาถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ศิลาเหรอ โอเคครับ
คือคือ mod มันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ ตอนนี้ mod mod leaderboard เดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีแต่ว่าถ้าได้ดูตอนนี้เนี่ยอันดับสามเป็นคุณศิลา
นิดนึงครับนิด
อันดับสี่เป็นคุณ Winter X ครับ อันดับห้าเนี่ยเป็นคุณพีป๊อปป้านะครับ
โอเคครับผม
แล้ว ก็อันดับหกเนี่ยเป็นคุณ Exit นะครับ อันดับเจ็ดไม่น่าห่วงอะนะต้องพูดตรงเขาฉีกแบบ
อันดับหนึ่งเขาฉีกมาก
เขาฉีกไกลมากครับ อันดับสองอันดับสามยังดู
เขาฉีก
โอ้ยคุณ Winter X เกือบหมด
เขาฉีกห้าวิแล้ว sector แรก sector แรกเขาเร็วสุดด้วย เขาได้เวลาม่วง
อืม
เขาได้เวลาม่วง โอ้โห วิ่งคนเดียวยี่สิบเก้าจุดสองนะครับ เร็วมาก
เร็วมาก คุณ Winter X ในอันดับสามตอนนี้ก็เหมือนกับว่ารถมีปัญหาพอสมควรนะครับ
เร็วมาก
แตะเป็กแตะอะไรสะบัดสะบัดอยู่นะครับ ก็ตามคุณศิลาอยู่ที่ประมาณสองวิครับ
ใช่
บอกเลยว่าไล่ไม่ค่อยเข้านะครับ
aero น่าจะเริ่มไปแล้วนะครับ เพราะ damage เราก็เปิดไปห้าสิบซะด้วย
เหมือน เหมือนคุณเอกแจ้งมาในคอมเมนต์ของ Facebook ว่ายอมครับ ทนไม่ไหว วาร์ปมาหาบ่อยอาจจะมีบางท่านที่เขาเน็ตไม่ค่อยดีเหมือนผมตอนนี้
อ๋อ
มีอาจจะโดนวาร์ปชนบ่อยไปนิดนึง
โอเคครับไม่เป็นไรคุณเอก
เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะคุณเอกมามาเล่นด้วยกันใหม่นะครับ
ไม่เป็นไรครับคุณเอก
ซึ่งซึ่งการแข่งนี้นี่บอกเลยยังคงเลี้ยงลายไว้ได้ดีกว่าแล้วก็บังลายไว้ได้
ตอนนี้ คุณสมัยเฟสได้เข้าที่หนึ่งไปที่เรียบร้อยครับ สุดยอด
โอเค
สุดยอด สมัยเฟสเข้าที่หนึ่งครับ และตอนนี้คุณวินเทอร์ได้เข้าเหมือนกันเป็นที่สองครับ ต่อไปเป็นคุณศิลาครับ ศิลาเข้าที่สามตามมาติดๆแล้วครับ อันดับที่สี่ครับกำลังเข้าเส้นชัยฮะเป็นโทบัสโอลากี้ และต่อไปเป็น อี เอ็กซิ ที่ตอนนี้กำลังจะเข้าโค้งสุดท้ายฮะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ห้า อันดับแรกจะเป็นของ Smile Face Winter X ศิลา โทบัสโอลักกี้ และ Exit ฮะ ขอแสดงความดีใจกับห้าท่านนี้ด้วยครับ
ใช่ แต่ว่าอันดับเจ็ดอันดับแปดอันดับเก้านี่บอกเลยว่าเดือดครับ ขอบอกใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ
เอาแล้ว
เดือดนะครับคุณคุณกอไผ่จากที่เมื่อกี้จะแซงขึ้นอันดับเจ็ดอ๋อ
เอาแล้วเรายังเดือดทุกวินาที
แต่ว่ามาปาดตกทางนะครับ
อ้า ว เรียบร้อย
น่าเสียดายครับ ก็ขออนุญาตนะครับ อย่างนี้การแข่งครั้งนี้เนี่ยอาจจะตะกุกตะกักนิดนึง เพราะว่าน่าจะเกิดจากอินเทอร์เน็ตของของผู้เข้าแข่งบางท่านนะครับ ค่อนข้างวาร์ปทำให้มีปัญหาในช่วงต้นของการแข่งนะครับ เสียเวลาไปเกือบเกือบสิบนาที เพราะว่า safety car ออกมายาวๆนะครับ ก็
ใช่ครับผม
ทำให้เรามีเวลาแข่งน้อยลงไปหน่อย แต่ว่าหลังจากเริ่มแข่งมาได้เนี่ย ก็มีชนกันปอแปะปอแปะนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องให้ safety car ออกรถทุกคันก็ยังคง
ก็
แข่งกันได้ปกติเนาะ